โลกของซอฮาพังทลาย เมื่อบุคคลลึกลับโทรมาเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ หลังจากนั้นซอฮาก็ได้ใช้เวลาพิเศษกับจีอึม สวัสดีค่ะ hamberger สปอย วันนี้เราจะพามาสปอยเรื่อง See You in my nineteenth life ep เจ็ด ในคืนนั้น พ่อซอฮาโทรบอกประธานอิมให้ไปจัดการเถ้าแก่โฮ บอกให้ฟอกข้อมูลส่วนตัวแล้วหนีไปอยู่ต่างประเทศซะ ส่วนคังมิน หนุ่มพาร์ทไทม์ที่จริงแล้วเป็นศาสตราจารย์คณะโบราณคดี เลขาโดตื่นจากอาการเมา ก็นึกถึงเรื่องที่คุยกับโชวอน แต่คิดว่าน่าจะฝันไป โดจินทักว่าคออ่อนยังจะดื่มเยอะ แล้วนี่ท้องไส้เป็นไง อยู่ๆโชวอนก็โทรมาถามเรื่องท้องไส้เป็นไงบ้าง เลขาโดตอบแบบงงๆว่าทำไมอยู่ๆถามเรื่องท้องไส้ โดจินได้ยิน รีบดีดตัวออกจากโซฟา มาถามพี่ว่าแฟนใช่ไหม โชวอนอยากคุยเรื่องเมื่อคืน แต่คิดว่าเลขาโดน่าจะจำไม่ได้ เลขาโดขอโทษเรื่องเมื่อคืน แล้วบอกว่าปวดหัวมากขอวางสายไปก่อน โชวอนนั่งนึกเรื่องเมื่อคืน เลขาโดเมามาก เข้าไปมองหน้าโชวอนแล้วบอกเป็นโชวอนไม่ได้ เกือบจะจูบกันอยู่แล้ว โชวอนก็หยุดคิดทันที เถ้าแก่โฮรีบขนของย้ายออก แต่ยังมีทางหนีทีไล่ ด้วยหลักฐานที่เคยอัดเสียงไว้ ระหว่างนั้นโชวอนก็มาหาจีอึมด้วยความคิดถึง จีอึมเลยชวนไปที่บ้าน โชวอนแนะนำตัวกับแอกยอง แอกยองบอกแอปต่อไม่ไหวแล้ว เพราะรู้อยู่แล้วว่าโชวอนเป็นน้องสาว ส่วนแอกยองเป็นอาหลานกับจีอึมในชาติก่อนๆ สามสาวเลยพากันกง จีอึมนั่งร่วมวงด้วยแต่ไม่ดื่ม จีอึมมีความสุขกับบรรยากาศที่ได้มาอยู่ด้วยกันกับหลานและน้องสาว โชวอนเลยชวนถ่ายรูปเก็บไว้ดู แอกยองเลยเรียกคังมินมาช่วยถ่ายรูปให้ ซอฮากลับบ้านมาก็เจอญาติญาติเลยเข้าไปทักทาย ซอฮาถอดเครื่องช่วยฟังออก แล้วไปร่วมโต๊ะอาหารเย็น อาถามก็ไม่ตอบ จนต้องสะกิด ซอฮาได้ยินแต่แค่ไม่อยากตอบ อ้างว่าเหมือนอาหารจะไม่ย่อย เลยจะขอตัวออกไปก่อน แม้ว่าพ่อจะสั่งให้นั่งลง แต่ซอฮาก็ขอตัวออกไปก่อน ซอฮาออกมาสูดอากาศข้างนอก เถ้าแก่โฮก็โทรมาบอกให้เตรียมเงินไว้ให้ เพราะคนใกล้ชิดกับคุณมากๆ เป็นคนสั่งผมเอง คนใน เอ็ม ไอ Group ซอฮาเดินไปกระโดดน้ำทันที แล้วนึกถึงภาพงานศพจูวอนและพ่อเลขาโด โชวอนโทรหาเลขาโด เลขาโดมาบ้านจีอึม โชวอนก็เอาแต่พูดว่าเป็นโชวอนไม่ได้ แต่มันเป็นไปได้ จีอึมบอกให้พาโชวอนไปส่งบ้าน เพราะดื่มไวน์ข้าวเลยไปส่งไม่ได้ อยู่ๆซอฮาก็โทรหาเลขาโด จีอึมเลยออกไปแทน จีอึมเอาผ้าคลุมให้ซอฮา อยู่ๆซอฮาก็จูบจีอึม จีอึมเลยจัดการจูบซอฮาอีกทีซะเลย ทั้งสองยืนจูบกันที่หน้ารถ หลังจากนั้นจีอึมก็ชวนซอฮาขึ้นรถกลับบ้าน จีอึมทำอาหารให้ซอฮากิน ซอฮาชมว่าอร่อยมาก จีอึมคิดในใจว่าเคยทำให้กินแล้ว ซอฮาก็ทักว่าอร่อยเหมือนเคยกินเลย เลขาโดมาส่งโชวอน โชวอนก็พูดไม่หยุด จับแก้มเลขาโดแล้วจะจูบ แต่ก็หลับคาอก เหมือนที่เลขาโดเคยหลับคาอกโชวอนในคืนก่อน เลขาโดเลยบอกว่าเจ้ากันแล้วแฮะ โชวอนตื่นขึ้นมาใหม่บอกจะเดินเอง แต่ก็เดินล้ม โชวอนอายบอกว่าไม่เจ็บ แล้วรีบเดินออกไปทันที จีอึมอ่านหนังสือซอฮา ก็เห็นกลีบดอกไม้ ที่เคยพาซอฮาไปหาจูวอน ซอฮาชวนออกมาดื่มชา จีอึมเดินเข้าไปกอด จะสารภาพรัก แต่ซอฮาห้ามไว้ จีอึมสารภาพรักครั้งที่สองอยู่ดี ซอฮาบอกว่าชอบจีอึม แต่บอกให้ช่วยรออีกหน่อย แล้วเดินเข้าไปกอดจีอึม สารภาพครั้งที่สามจะขอพูดเอง แต่จีอึมคิดว่ายังไม่ได้คบกัน จูบกันได้ใช่ไหม ทั้งสองกำลังจะจูบกัน แต่ซอฮามีสายเข้า สายนั้นเป็นสายดงอู จีอึมเลยหยิบมาถามว่าคืออะไร ซอฮาหยิบมือถือออกไปตัดสาย จีอึมเลยขับรถออกไปหาดงอู ดงอูตกใจว่ามาหาได้ยังไง จีอึมเห็นใบชำระหนี้ก็หันไปบอก เคยเตือนว่าอย่ามายุ่งกับคนรอบตัวอีก โทรหากรรมการทำไม ดงอูไม่ยอมรับ จีอึมเลยจัดการบีบแขนดงอู ดงอูทนไม่ไหว ยอมบอกความจริงเรื่องเถ้าแก่โฮ พูดเรื่องซอฮาประสบอุบัติเหตุไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดา เห็นว่าเป็นผลงานของเขา จีอึมเลยบอกว่าอย่ามาให้เห็นหน้าอีก แล้วเดินออกไปบ่นว่าครอบครัวชาตินี้เลวร้ายสุด แต่ว่าใครคือคนพยายามฆ่าซอฮา ซอฮาเรียกเลขาโดมาหาที่เก็บอัฐิพ่อเลขาโด บอกว่าเรื่องอุบัติเหตุตอนนั้น น่าจะไม่ใช่อุบัติเหตุชนแล้วหนีธรรมดา มีคนอยู่เบื้องหลัง อาจเป็นคนใน เอ็ม ไอ Group เลขาโดบอก ถ้าเป็นคนใน เอ็ม ไอ Group จะรับไหวหรอ แต่ซอฮาบอกก็ต้องรับให้ได้ เลขาโดเลยบอกลองดูจะคอยเฝ้าดูเอง แล้วบอกให้กลับเอง เพราะจะขออยู่ที่นี่ต่ออีกสักหน่อย แอกยองรู้สึกไม่สบาย คังมินเลยเอายาแก้ปวดมาให้ แอกยองขอร้องคังมินว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้จีอึมรู้ แล้วรีบออกไปร้านก่อน ให้อ้างจีอึมว่ามีลูกค้าจองเยอะ จีอึมเดินออกมา คังมินเลยบอกจีอึมตามที่แอกยองสั่งไว้ จีอึมเห็นยา คังมินเลยอ้างว่ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว จีอึมถือโอกาสถามว่าทำงานอะไร และขอโทษที่เคยแอบเข้าห้องโดยพลการ คังมินหันมาถามว่าแตะกระดิ่งร่างทรงใช่ไหม แล้วเกิดปีอะไร แล้วใช้ชีวิตแบบนี้มานานแค่ไหน และถามต่อว่าจำอดีตชาติได้ตั้งแต่ตอนไหน จีอึมตกใจว่าคังมินจำอดีตชาติได้หรอ เพราะคังมินเองอยู่มาแล้ว ยี่สิบสาม ชาติ จีอึมดีใจที่มีคนจำอดีตชาติได้เหมือนตัวเอง เลยถามต่อว่ากระดิ่งร่างทรงเกี่ยวกับอดีตชาติยังไง เพราะตอนจับกระดิ่งร่างทรงแล้วทำให้เห็นอดีตที่ขาดหายไป คังมินเล่าว่ากระดิ่งจะช่วยประติดประต่อความทรงจำพวกนั้น แล้วหยิบกระดิ่งมาให้จีอึมถือ จีอึมเห็นภาพเหตุการณ์ในชาติแรกของตัวเอง แล้วรีบวางกระดิ่ง ระหว่างที่โชวันอยู่โรงพยาบาล ก็นึกถึงเรื่องเมื่อคืนที่คุยกับเลขาโดทำให้รู้ว่าเลขาโดจำเรื่องที่เคยพูดได้ตอนเมา พ่อซอฮาเรียกเลขาโดมารายงาน แต่ไม่ได้มีอะไรที่ต้องรายงาน พ่อซอฮาเลยเข้าเรื่องอุบัติเหตุที่ไม่รู้ว่าซอฮาไปได้ยินมาจากไหน เลยบ่นว่าที่โรงแรมไม่มีงานให้ทำจนต้องไปสนใจเรื่องพักนั้นหรอ เลขาโดบอกว่าซอฮาตั้งใจทำงานมาก พ่อซอฮาเลยขึ้นเสียงบอกให้เขาทำแต่งานซะ แล้วสั่งให้มารายงานทุกวัน ถึงไม่มีอะไรก็ให้มา แล้วลุกเดินออกไป ระหว่างนั้นเลขาโดบอกมันไม่ใช่แค่เรื่องพักนั้น อุบัติเหตุคราวนั้นทำให้พ่อผมต้องเสียชีวิต พ่อซอฮาหันมาฟัง แล้วก็เดินออกไป ประธานจางสั่งให้ลูกน้องไปสืบเรื่องประธานอิม แต่ลูกน้องก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไร ส่วนลูกชายก็นอนไม่ทำงานทำการ ลุงเอาของมาฝากซอฮาแล้วบอกให้ซอฮาขึ้นไปเตรียมตัวออกไปทำงาน ระหว่างแกะของก็เหลือบไปเห็นมือถือซอฮาเลยหยิบมาดูในสายที่ไม่ได้รับ แต่ดันเป็นสายของวันโจแคปิตอล ลุงเปลี่ยนสีหน้าทันที โชวันบ่นเลขาโดไม่รับสาย ทั้งๆที่จำได้ทั้งหมด โชวันดื่มน้ำแต่ทำน้ำหกเลยต้องมาซื้อชุดใหม่ จีอึมเลยมาช่วยเลือกชุด โชวอนบอกเคยอิจฉาเพื่อนที่มีพี่สาวน้องสาว แต่พูดไปก็เหมือนจะร้องไห้ จีอึมเลยแซวว่าอย่าร้องไห้นะ แล้วบอกโชวอนเข้าไปลองชุด จีอึมเลยหาดูชุดเผื่อแอกยอง มาถึงโรงแรม โชวอนก็ทักทายเลขาโดด้วยรอยยิ้มสดใส ซอฮาเลยทักว่าขาไปโดนอะไรมา โชวอนเลยบอกว่าแค่ลื่นล้มเฉยๆ แล้วขอคุยกับเลขาโดตามลำพัง จีอึมเลยชวนซอฮาออกไปก่อน โชวอนบอกว่าทำตามที่เลขาโดบอกว่าให้ไปโรงพยาบาล โชวอนจะสื่อคือจำเรื่องวันนั้นได้ทั้งหมด เจ้ากันแล้วนะ แล้วลูบหัว คนเราต้องมีใจถึงจะทำเรื่องแบบนั้นได้ คุณชอบฉันใช่ไหมคะ เลขาโดตอบว่าชอบ แต่จะไม่คบกับคุณ ไม่ใช่เพราะคุณโชวอน แต่เป็นเพราะผมเอง งั้นขอตัวนะครับ เลขาโดเข้ามาเห็นสองคนคุยหยอกล้อกัน เลยเรียกจีอึมออกไปคุย ว่าที่นี่คือที่ทำงาน ไม่ควรทำแบบนั้น ถ้ายังทำแบบนั้นอีก จะเปิดเผยตัวตนของคุณจีอึม แต่จีอึมบอกว่าเชื่อเรื่องนั้นด้วยหรอ เลขาโดถามเกี่ยวกับกล่องเก็บอัญมณี จีอึมก็อธิบายอย่างละเอียด แต่ถ้าบอกว่าอะไรอยู่ในนั้น จะเชื่อหมดใจไหมคะ จีอึมกำลังจะบอก แต่เลขาโดบอกไม่อยากเสียมารยาทรู้ก่อนเจ้าของ เลยถามต่อว่าจะบอกเรื่องนี้กับซอฮาเมื่อไหร่ จีอึมเดินผ่านฮันนา เลยเข้าไปทักว่าคราวก่อนเจอกันที่ทางม้าลาย ฮันนาเลยทักว่าไม่ได้เจอกันนานเลย จีอึมเลยทักว่าคุณป้าใช่ไหมคะ ฮันนาพยักหน้า จีอึมเลยเข้าไปกอดอย่างคิดถึง ซอฮาทำงานอยู่ก็หันไปเห็นเลขาโดที่ยืนเงียบแบบผี เลขาโดบอกว่าซอฮาพัวพันกับคนที่สุดยอดมาก ฉันเป็นพวกไม่นับถือศาสนาอะไร แต่เหมือนความเชื่อทั้งชีวิตฉันผิดไป เลขาโดเตือนให้ซอฮาระวังตัว แล้วเดินออกไป ซอฮาได้รับข้อความจากเถ้าแก่โฮว่ามีหลักฐานเหลืออยู่ ให้มาทำข้อตกลง ซอฮานั่งแท็กซี่ออกไปทันที พอมาถึงก็เห็นข้าวของกระจัดกระจาย หันไปเห็นมีคนวิ่งออกไป เลยวิ่งตามมาที่ห้องเก็บของ แล้วหัวก็ดันไปชนกับจีอึมที่แอบตามมา เพราะเป็นห่วง ซอฮาเลยบ่นจีอึมว่าอยากเห็นผมเป็นบ้าจริงๆหรอ จีอึมได้ยินแบบนั้นเหมือนถูกสารภาพรักครั้งที่สามเลย ซอฮาไม่ตอบ ถามว่ารถจอดไว้ไหน แล้วเดินออกไป จีอึมบอกว่าไปหาดงอู พอจะรู้เรื่องอุบัติเหตุ ซอฮาบอกว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นมากเกินกว่าจะรับไหว ทั้งโชวอน เลขาโด และพ่อแม่ของเขา ต้องรู้ให้ได้ว่าเธอตายเพราะใคร เถ้าแก่โฮโทรมาเรื่องข้อตกลงสัญญา ให้มาตามที่อยู่ที่ส่งให้ และไม่ต้องให้ใครมาด้วย จีอึมขอไปด้วย เพราะต้องมีคนขับรถให้ ซอฮาเลยบอกให้ไปส่งแค่ทางเข้าก็พอ จีอึมออกรถ แต่มีคนแอบติดเครื่องติดตาม ซอฮามาถึงบอกให้จีอึมรออยู่แถวนี้ ซอฮาเดินออกไปแล้วหันกลับมามอง ทำให้จีอึมนึกถึงภาพที่เห็นตอนจับกระดิ่ง ทำให้รู้ว่าผู้ชายที่เห็นบ่อยๆคือซอฮา และ See you in my nineteenth life ep เจ็ด ก็ได้จบลง